21 วัดสังฆบูชา สังฆบูชา Buddhist Temple Address P.O. Box 63851 Pipe Creek Texas 78063 ก่อตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช 2538 ที่ดินของวัดมีเนื้อที่ 27 เอเคอร์ เป็นกรรมสิทธิ์ของวัดแล้ว สถานะของวัดได้รับอนุมัติให้เป็นวัดที่สมบูรณ์แล้ว ผ่านการ hearing แล้ว วัดเป็นอภัตสีมา ศาสนสมบัติของวัดประกอบด้วย 1 กุฏิรับรองพระเถระ1หลังพร้อมห้องน้ำ 2 กุฏิพระ4หลังพร้อมห้องน้ำ 3 ศาลาอเนกประสงค์1หลัง 4 ห้องครัว 5 ที่พักอุบาสกอุบาสิกา2หลัง นามผู้ก่อตั้ง พระนิเทศศาสนคุณ นามเจ้าอาวาส พระถาวร นามสกุลแก้วสิริ ฉายา ฐิตคุโณ อายุ 47 พรรษา 26 วิทยาฐานะนทเอกป.4 ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส จำนวนพระภิกษุที่อยู่จำพรรษาปีพ.ศ. 2552 พระธรรมทูตจำนวน3รูป การบริหารวัดประกอบด้วย 1. มีกฎระเบียบของวัด Bylaws ในการบริหารวัดอย่างถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมือง การเผยแผ่ มีการแสดงธรรมและการอบรมปฏิบัติกรรมฐานในวันพระและวันอาทิตย์ มีผู้มาฟังธรรมระหว่างเข้าพรรษาประมาณ 10-15 คน และนอกพรรษา 5-10 คน กิจกรรมในรอบปี 2553 1. กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา และ 2. กิจกรรมงานเทศกาลต่างๆ เช่น วันขึ้นปีใหม่ งานสงกรานต์ งานทอดกฐิน